มายแอนนัท
ก่อนจะไปชมคลิปพี่มายกับพี่นัทมีกิจกรรมดีๆ ถ้าหากน้องๆ กดไลค์และคอมเมนต์ในคลิปใดก็ได้ในเดือนนั้นๆ จะมีโอกาสลุ้นรับทุนการศึกษา 1,000 บาทเดือนละ 1 รางวัล ถ้าหากน้องๆ กดไลค์และคอมเมนต์กันเข้ามาแล้วก็ไปดูกันเลย ถ้าหากใครใจดีก็อย่าลืมกดติดตามพี่มายกับพี่นัทด้วยนะ
บันนี่เมื่อไหร่จะมาสักทีเนี่ย วันนี้นัดกับชายก็ว่าเราจะต้องไปขึ้นรถไฟเพื่อไปงานแฟนซีกัน เพราะว่าวันนี้เป็นวัน halloween เราต้องนั่งรถไฟไปอีกเมืองหนึ่ง ถ้าบันนี่ยังไม่มานี่เราไปขึ้นรถไฟไม่ทันนะเนี่ย จะว่าไปชายก็ออกไปดูหน้าบ้านหน่อยดีกว่าว่ามาหรือยัง
กุจิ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 
ไม่เห็นมีบันนี่เลย
กุจิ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 
แต่อะไรอยู่หน้าบ้านเนี่ย เฮ้ย
กุจิกุจิ
นี่มันเป็ดหัวลำโพงทำไมมาซ่อนอยู่ตรงนี้อ่ะ
ว้า ยไปหัวลำโพงมาหลอกแล้วแหว
เฮ้ย เอ้ยแต่เสียงเหมือนบันนี่เลยอ่ะ
แหวไปหัวลำโพง
เฮ้ย บันนี่ นี่เธอใส่ชุดเป็ดหัวลำโพงเหรอ
ใช่ก็ว่าวันนี้เป็นวัน halloween ไงชายเกิลเธอไม่สวมชุดเหรอ
ฉันให้เธอสวมคนเดียว ฉันจะไปเที่ยวงานเฉยๆ
อ้าวเธอน่ากลัวอยู่แล้วเธอเลยไม่ต้องสวมว้ายแหว เดี๋ยวแป๊บชุดนี้ร้อนชายเกิล โอ้ยร้อนจะตายชุดนี้
แล้วเธอจะใส่ชุดไหน
โอ้ยไม่รู้ว่าฉันว่าฉันถอดชุดดีกว่าชายเกิลมันร้อนมากเลยถอดชุดแป๊บนี่ไง
โอ้โห
ชุดนี้น่ารักไปเปล่า
ชุดนี้น่ารักนี่กลับมาเป็นบันนี่แล้วนี่
ใช่
โอ้ยว่าแต่เมื่อกี้เธอใส่ชุดเป็ดหัวลำโพงแล้วทำไมเธอผอมผอม
อ๋อพอดีฉันรูปร่างฉันมันสันทัดไงพอดีรูปร่างฉันเนี่ยพอใส่ในชุดเปรตหัวลำโพงปุ๊บรูปร่างฉันเนี่ยมันจะสวมเข้าไปตามเนื้อเปรตหัวลำโพงหมดเลย
โอ้ย
ไขมันฉันเป็นไขมันดีไงมันก็ไหลลื่นไหลลื่นได้ชายเกิล ลองจินตนาการตามดูนะไขมันฉันเหมือนน้ำอะ
เฮ้ย โห
ใส่ลูกโป่งก็เป็นเหมือนลูกโป่งอะใส่เจกันก็เป็นเหมือนเจกันนี่แหละไขมันของฉัน
มันอย่างนี้นี่เอง
ใช่มันก็คือมัน
เผือกก็คือเผือก
ถูกต้องพูดอีกก็ถูกอีกชายเกิลว่าแต่ชุดนี้น่ารักเกินไปมันดูไม่น่ากลัวเลยชายเกิลฉันกลับเป็นชุดเดิมดีกว่านี่ใส่ชุดเดิม
ฉันว่าชุดเนี้ยแหละเหมาะกับงาน halloween สุดๆแล้วของเธออะ
เฮ้ยว่าแต่เธอจองตั๋วรถไฟไว้กี่โมงเนี่ย
เฮ้ยฉันว่าใกล้ถึงเวลาแล้วแน่เลยอะบันนี่
เฮ้ย
เราต้องรีบไปแล้ว
เดี๋ยวเราจะขึ้นรถไม่ทันนะชายเกิลไปดีกว่าแล้วไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
นี่บันนี่เธอตีอย่างนี้เธอจะได้กินน้ำกินขนมไหมเนี่ย
ก็มันเอาเหรียญฉันไปนี่อ้าวมารถไฟจะมาโคราชถึงตอนบ้านเดี๋ยวกันเลยดีร้องไงนะ
เฮ้ย รถไฟมา แต่ว่า อันนี้มันยังไม่ใช่ขบวนที่เราจะไปเธอยังมีเวลากินน้ำกินขนม
อ้าวเหรอ ตกใจหมดเลยไหนขนมฉันไม่ออกมาโอ้ยเครื่องพังแล้วชายเกิลเราจะไปไหนนะ
เมื่อกี้ เราจะไปโคราช
โอ้ยตดดังป้าถึงราชบุรีตดจีถึงบริษัทอะไรต่อ
ใช่เหรอ ตดอีกทีถึงบริษัท ร้องไม่เป็นแล้วว่า
บริษัทปั๊มปั๊มเป๋อเป๋อขอเสนอ
นิยายสั้น
ป้ากระปูกู้อีจูป้าไม่อยู่ปู่ไปเที่ยวป้าคนเดียวป้าทำอะไรอะ
<laughs> เฮ้ยป้าก็อยู่บ้านเฉยๆแล้วกัน
วายตายแล้วแล้วป้าจะอยู่ทำไมเฉยๆป้าก็ไปกับปู่ดีว้าย
อ้าย
ในรถไฟเรามายังเนี่ย
ฉันว่าน่าจะขบวนถัดไปอ่ะเธอไม่กินน้ำกินขนมแล้วหรอบันนี่
มาแล้ว
อ้าวอดกินเลย
จอดแป๊บคือจอดแป๊บเลยนายหัว
ไม่เห็นมีคนขับเลยอะบันนี่
ไปกันเถอะชายเกิลเราพร้อมที่จะไปแล้วรถไฟนี้เป็นรถไฟวิญญาณทุกคนพร้อมหรือยังถ้าพร้อมแล้วก็ ไปกันเลยว้าว โอ้ชายเกิลดูฉันวิ่งตามรถไฟสิ
บันนี่ทำไมเธอต้องวิ่งด้วยอ่ะ
ก็ฉันคิดว่าถ้าฉันอยู่เฉยๆเนี่ยฉันจะต้องไปอยู่ท้ายรถไฟแน่เลยฉันเลยต้องวิ่ง
เฮ้ย
วิ่ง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 ไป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 ใช่สถานีนี้เปล่า
วิ่ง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  ไม่ใช่
มันยังไม่ถึงเหรอ
ยังไม่ถึงต้องไปอีก
โอเค
วิ่งวิ่งวิ่ง
ฉันเหนื่อยแล้วชายเกิล โอ้ย
ทำไมสถานีนี้ไม่มีคนขึ้นเลย
ขอไปพักข้างนอกได้ไหม
ไม่ได้เดี๋ยวตกรถไฟ
ตกรถไฟตกยังไงหรอ
ตกรถไฟก็คือเธอขึ้นรถไฟไม่ทันไง
อ้าวแล้วทำไมถึงตกอ่ะ
เธอหล่นลงไปข้างล่างก็เลยตกไงเรา
ไม่ใช่แล้วชายเกิลเธอมั่ว
<laughs>
ไอ้ยาฉันวิ่งตามรถไฟอยู่ว้าว
นี่เราก็ลงรถไฟมาพร้อมบันนี่นี่แล้วบันนี่ไปไหนอ่ะ
ชายเกิล
เฮ้ย บันนี่เธออยู่ตรงนั้นนี่
ชายเกิลอยู่นี่นี่เองโอ้ย
โอ้ยเอ๊ะ <laughs> เดินยังไงให้ชนเสาเนี่ย
โอ้ยก็มันไม่มีตาชุดนี้มันมีแต่ปากดูดิ
เออจริงด้วย
มีปากปุ๊บฉันก็เลยพูดมากเลยชายเกิลนี่ชายเกิลเมื่อกี้นี่ลงรถไฟเสร็จแล้วฉันก็หาเธอไม่เจอใช่ไหมพอหาเธอไม่เจอฉันก็เลยเดินวนไปวนมาในสถานีรถไฟเนี่ยแล้วเดินวนไปวนมาสถานีรถไฟเนี่ยคือรถไฟอ่ะมันมีตู้สีแดงเต็มไปหมดเลยมันเหมือนกับรถไฟอะไรนะ
Train eater หรือเปล่า รถไฟมรณะโอ้
เฮ้ย ใช่ปะเนี่ยเฮ้ยหรือว่าเขาจัดงานให้เราดูมันก็เลยกลายเป็น Train Eater เพราะว่าช่วงนี้เป็นวัน halloween
เอ้ยก็ต้องใช่สิเพราะเราจะมางานแฟนซีที่นี่กัน
โอ้ยนี่ไงชายเกิลดูสิโอ้ยที่ฉันบอกเนี่ย
อ๋อเธอเห็นเต็มเลยเหรอ
ดูดิ โอ้ยมีศพด้วย
อุ้ย โห
โอ้ยมีศพด้วยดูดิ
มันเข้ากับวัน halloween จริงๆเลยอะ
ใช่กระโดดข้าม
โหย นี่คุณศพ ศพจริงศพปลอมเนี่ยมันนี่
ไม่รู้ว่าชายเกิลโดนตึงไว้ด้วยนะ
เฮ้ยหัวมันเหมือนแตงโมเลยอะ
ไหนลองดึงนี่ ฉันช่วยดึงแล้วเนี่ยไม่ออก
เฮ้ย
อืดเหมือนฉันตกปลาเลยว้าย
เอ้ยนี่ไงมันแบบถูกเชื่อมไว้อยู่
โอ้
ข้างในมีอะไรอีกไหมอะ
ย ไม่มีแล้วนะอุ้ยมีเส้นเลือดใหญ่ด้วยตรงนี้
โห ทำไมมีเส้นเลือดในนี้ด้วยอ่ะ
แต่ฉันว่ามันเหมือนกับรถไฟทาสีแหละชายเกิลเราอย่าไปสนใจกับมันเลยมีตู้ที่ใหญ่กว่านี้อีกฉันเห็นหลายตู้เลยเมื่อกี้
โอ้ตรงนี้เหมือนฟันเลยอ่ะบันนี่
ใช่อุ้ยดูอันนี้ดิชายเกิลมาดูสิ
ไหนไหนไหน เฮ้ยมีเก้าอี้ด้วย
อุ้ยนี่มีที่นั่งด้วย ไหนนั่งได้เปล่าอุ้ยนั่งได้ด้วยชายเกิลดูฉันนั่งสิฮัลโหลชายเกิล
ไหนฉันลองนั่งดิ ฮัลโหลบันนี่โอ้ยรถไฟขยับรถไฟขยับ
อุ้ย เฮ้ย ชายเกิลมันเกิดอะไรขึ้น้เนี่ย
โอ เฮ้ยฉันว่านี่ต้องเป็นที่เขาจัดงานไว้ให้แน่เลยอะ
ใช่ปะเนี่ยชายเกิลเอ้ยมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
โอ้ยโอ้
เอ้ ย
ยนี่มันคืออะไรเนี่ย
นั่นนะดิเอ้ยรีบออกดีกว่าก่อนที่เราจะโดนเขมือบเอ้
โอ้ โอ้
ย
ย
ชักจะเป็นอะไรก็ไม่รู้แล้วชายเกิลมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
โอ้ยฉันก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะฉันคิดว่าเมื่อกี้เขาจัดงานไว้ให้แต่ว่ามันไม่มีใครบังคับอยู่นี่นะ
เฮ้ย นั่นนะดิชายเกิลมันต้องมีอะไรที่มันพิลึกพิกลแน่เลย
เฮ้ยแล้วโอ้ยอะไรอะอะไรอะ
เอ้ย อะไรอะชายเกิลเกิดอะไร
ไม่รู้ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน
เฮ้ย
อะไรอะ
อะไรอะชายเกิลเกิดอะไรขึ้น
โอ้ ย โอ้
เอ้
ยหนอนสะพา
ย โอ้ยชายเกิลโอ้ยโอ้ยโอ้ยฉันหนีไม่ได้เลย
น โอ้ย โอ้ยมันตามฉันมาอยู่เหมือนกัน
โอ้ยไม่ชายเกิล
โอ้ ย บันนี่เมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้นน่ะเราเจอหนอนสะพานได้ยังไงอะ
นั่นนะดิชายเกิลแต่อย่าเรียกฉันว่าบันนี่ฉันคือเปรตหัวลำโพงตอนนี้
โอ้ยงั้นเทอมนี้เธอเป็นเป็ดหัวลำโพงเธอก็ต้องไปสู้กับหนอนสะพานได้อะดิ
ไม่ได้ชายเกิลฉันตัวเล็ก แต่ว่าความจริงมีเพียงหนึ่งเดียวยอดนักสืบเปรตหัวลำโพงจะจัดการเองเราจะต้องออกไปสืบว่ามันเกิดจากอะไรนี่มันรถ
ไฟ train eater
เฮ้ยชายเกิลนั่นมันหนอนสะพานตัวโตนี่เฮ้ยในนี้มีหนอนสะพานเต็มเลย
เฮ้ย
เฮ้ยฉันรู้แล้วชายเกิลรถไฟ Train Eater ตัวเนี้ยมันมีศพอยู่ข้างในแล้วพวกหนอนสะพานพวกนี้มันก็กินศพและเติบโตขึ้นเฮ้ยมันเป็นรังของหนอนสะพานไปแล้วดูดิ
เฮ้ยจริงด้วย เฮ้ยเต็มไปหมด้เลย
เฮ ย เราจะทำยังไงดีกับมันเนี่ย
เฮ้ยฉันว่าเราถูกหลอกมาแล้วอ่ะบันนี่
จริงด้วยชายเกิล
เฮ้
โอ้ยหนอนสะพานเต็มไปหมดเลยอ่ะโอ้ยดูตรงนี้ดิตรงนี้ก็มีหนอนสะพาน้
ย เฮ ย
เฮ้ยทำไงดีอะชายเกิล
ฉันว่าเราต้องไปหาที่หลบกันก่อนดีกว่า
ไอ้ชายเกิลฉันจะช่วยเธอเองไอ
โอ้ยมันมากัน้เต็มเลยสถานีรถไฟนี้เต็มไปด้วยหนอนสะพาน
จับมันโยนไปทิ้งนี่ทำไงดีอะชายเกิลเรานั่งมาลงผิดสถานีแล้ว
ว้ายมากันอีกแล้
ไอ้ไม
ว
่ เฮ้ยชายเกิลดูดิหนอนสะพานเต็มไปหมดเลยอะ
เฮ้ยถ้าเราลงไปข้างล่างเราต้องไม่รอดแน่ๆเลยอะ
ใช่ชายเกิลอุ้ยฉันว่าเราต้องนั่งรถไฟกลับสถานีที่เรามาแล้วนะ
ว่าแต่เราจะขึ้นรถไฟขบวนไหนอะ
ก็เดี๋ยวดูว่ารถไฟขบวนไหนจะออกเราก็กลับเลยชายเกิลเฮ้ยมีขบวนหนึ่งกำลังจะออกไปเรารีบกลับเลยดีกว่าชายเกิลไปแล้ว
ไปกั น นี่บันนี่เธอเลิกใส่ชุดเป็นถั่วลำโพงแล้วเหรอ
โอ้ชุดมันรัดชายเกิลหนีมาได้ก็บุญแค่ไหนแล้วโอ้ยไม่น่าไปเลยงาน halloween น่ะ
โอ้ยโดนผีหลอกอีกอะ
โอ้ยผีอะไรก็ไม่รู้ว่า Train eater เหรอ ฉันเหมือนมีอะไรมาจอดหน้าบ้านเฮ้ยนั่นมันอะไรเนี่ยรถไฟผีมันมาจอดหน้าบ้านเธอชายเกิลเฮ้ยชายเกิลดูดิ
เฮ้
เฮ้ย
ยจริงด้วยอะทำไมไม่จอดหน้าบ้านฉันเงี้ยล่ะ
นั่นนะดิชายเกิลโอ้ยแล้วมันมาเสิร์ฟถึงหน้าบ้านเธอด้วย
เฮ้ย เราโดนอาถรรพ์อะไรหรือเปล่าเฮ้ย
เฮ้ยแล้วโอ้ยนอนสะพานออกมาเต็มเล
หนอนสะพานมาเต็มเล ยเข้าบ้าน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 บันน
ย ชายี่เกิลบ้านเธอโดนนอนสะพานบุก
ปิดปิดปิดประตูโอ้ย